เรื่องความดีเด่นของพุทธมนต์ พุทธมนต์ที่เป็นพุทธดำรัส มีความดีเด่นหลายข้อ เริ่มจากก่อให้เกิดศรัทธา ให้ปัญญาได้เพิ่มพูน บริบูรณ์ด้วยเนื้อหาสภาวะธรรม ด้านถ้อยคำไวยากรณ์ก็ถูกต้องตามหลักภาษา สามารถสวดและตรองตามได้ง่าย เมื่อพิจารณาแจ้งใจก็เห็นความลึกซึ้ง ยามฟังพุทธมนต์จะรู้ได้ว่า สบายหู รู้สึกจับใจ เพราะในเนื้อหาไม่มีที่ยกตนข่มท่านเลย มีแต่ความเยือกเย็นด้วยกรุณาให้สัมผัส เพราะพระพุทธดำรัสเป็นสิ่งที่ผ่องแผ้วด้วยปัญญา เป็นกระบวนการพัฒนาตนที่น่ารื่นรมย์ อุดมไปด้วยข้อควรขบคิด ยามฟังก็ฟังง่าย ฟังแล้วนำไปทดลองทำตาม ก็มีแต่ประโยชน์โดยแท้